ผู้เข้าประกวดหมายเลข 1 น้ำอิง สิริพัฒน์สอนรัตนประเสริฐค่ะ ความเท่าเทียมของนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน รูปร่างแบบไหน ลักษณะแบบไหน เราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ เหมือนที่เรามารวมตัวกันในวันนี้ ไม่ว่าจะเพศไหนเชื้อชาติไหนก็ตาม เราจะรักในความเท่าเทียมของเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ดูสิกระเทยโนตอนกลางวันมันเป็นผู้ชาย ตอนกลางคืนมันเป็นผู้หญิง เพราะฉันคือ LGBTQ Welcome to Phoenix CXX Chiang Mai, and I would like to say every society no gender because we are equality. Thank you.
ขอบคุณค่ะ
หมายเลข 3ณัฐพัฒน์พงษ์สวัสดิ์สิริกุลเพราะความเท่าเทียมนั้นคือชีวิต ชีวิตทุกชีวิตมีค่า ขอบคุณค่ะ
NPP 04เชิญค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 4 พัชรินแก้วศรีหา ทุกชีวิตมีค่า ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตาม ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน และขอขอบคุณสมรสเท่าเทียมรับผ่านแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
เออ เอาใหม่ค่ะ ก้มค่ะ
หมายเลข 5 ยาดาโชควัฒนานนท์ความเท่าเทียมคือความไม่บูลลี่ ไม่ว่าสูงต่ำดำขาว พวกเราก็คือมนุษย์เหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ
ทิติรัตน์พรพรหมินทร์ดิฉันร้อยมาลัยได้ไข่ดาได้พวกเราเท่าเทียมกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะนรินทร์นรินทร์นรินทร์ทิพย์หรือเรียกว่านรินทร์วันนี้เราไม่ได้แค่มาประกวดนะคะ เรามาเฉลิมฉลองการสมรสเท่าเทียม และก็ทุกๆคนชายหญิงทุกคนเท่าเทียมกัน เท่าเทียมกับ LGBTQ ขอบคุณค่ะที่มีเดือนนี้ ขอบคุณ Pride Month ขอบคุณค่ะ
วาสนากลิ่นดอกไม้ สวยไม่สวยก็จ่ายเท่ากันนะคะ
ใจมันมีค่ะ รสหวาน อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข เพศคงเป็นเพียงแค่ตัวหนังสือ อยากจะให้ทุกคนนะคะใช้ชีวิตอย่างกับสีรุ้งที่ไม่มีสีใดหรือเส้นสีใดสีหนึ่งแบ่งกั้นเท่ากับสีมรรคาสามัคคีอยากให้ทุกคนนะคะ ใช้ชีวิตอย่างกับสีมรรคาสามัคคีขอบคุณค่ะ
13ค่ะ เหมือนเป็นเล้าคุมแล้วอ่อนนะ
สวัสดีค่ะ สุนัขจิกาดวงตาหมายเลข 11 อยากมาดื่มมาดริงก์ต้องฟีนิกซ์ อยากสวยต้องนาวคลินิก อยากปลอดภัยจากต้องเอ็นพาร์คค่ะ ขอบคุณค่ะ
อิว พัชรธิดา รัตนดิศกุล ความรักไม่มีการแบ่งเพศค่ะ ถ้าเรารู้ที่จะรัก รักใครก็ได้ ขอให้เรารักในตัวเอง รักทุกคน และทุกคนก็จะรักเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมายเลข 13 ชูติมา ดวงเดช ไม่ควรมีเพศใดด้อยกว่าเพศใดในโลก ขอบคุณค่ะ
หมายเลข 14 เอื้องช้าง ดังเวที วันใดที่ฟ้าสีทองผ่องอำไพ กะเทยไทยจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
อะไรก็ว่าเนี้ย
15 ชะเอม เอมิกา สิริวัฒนวรกุล ไม่ขอเป็นหนึ่งบนเวที แต่ขอยืนหยัดบนศักดิ์ศรีแห่งความเท่าเทียมค่ะ
สวัสดีค่ะ จิรประภา พันธ์คำทอง ความสวยไม่ได้แบ่งเพศ ไม่ได้แบ่งสถานะ และไม่ได้แบ่งว่าใครสวยและฐานะดีนะคะ แต่วันนี้ทุกคนมาพร้อมกันคือความสวยที่ต้องจกเบอร์เอาค่ะ
ไก่เนอะ
ถ้าบินผ่านเล้าไก่แล้วเป็นไงแม่
ไก่ไปห้าเลย
หมายเลข 17 เหมือนดาว รัตนวรางกูล ความรักเหมือนไอติม ถ้าไม่รีบชิม เดี๋ยวฟันละลายค่ะ
เออ กินก่อน ถ้าจะกินแกงบุกก็กินเลยนะ
หมายเลข 18 วันดี ศรีเมือง เกิดเป๋นป้อจายเปิ้นไปตี๋มวย เกิดเป๋นแม่ญิงเปิ้นไปฟ้อนรำ ความเท่าเทียมของกะเทยคือตี๋มวยก็ได้ ฟ้อนก็ได้ ขอบคุณครับ
เออ
Welcome to the Phoenix Chiang Mai tonight. My name is Fah Sai Jai Sangma. My name is 21. I believe that the quality is when everyone in society had to access to opportunity and receive equality. That should receive equality. Thank you. Bye.
เจ้า
หมายเลข 22 โอโม่ เริงปอยค่ะ คนเราเกิดมานะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลก คนเรามีสิทธิเท่าเทียมกันทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย เพศใด หรือว่าศาสนาใด ชนเผ่าใดนะคะ Because we are the human. Thank you.
โอ้ นั่นแหละ
หมายเลข 23 อัญชัน สุรัชยานันท์ วรเกียรติสกุล ความรักอยู่กับคนสองคน ป้าข้างบ้านบ่ต้องยุ่งเจ้า
เจ้า คนเดียวก็ได้ 4 ปรางทิพย์ มณฑาทอง กะเทยเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเป็นคนดีได้ เฉกเช่นกับผู้ชายและผู้หญิงค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจ้า
เออ เลิศ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
หมายเลข 26 ซอนละซอนแฟนซี สีแดงคือชีวิต สีส้มคือเยียวยา และสีเหลืองแสงอาทิตย์ และสีเขียวธรรมชาติ และสีน้ำเงินความสนุก และสีม่วงความจิตวิญญาณ เราจะโบยบินไปด้วยกัน เราจะไม่ถูกกักขังอีกแล้ว เราจะโบยบินไปกับฟีนิกซ์เชียงใหม่ ขอบคุณครับ
ค่ะ ก็สี
หมายเลข 27 นัท จันทร์มา ทางแห่งสายรุ้งมีสีเท่าๆ กัน คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะทำสิ่งที่ดีได้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ